สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ ครับ พบกับโจลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผม วันนี้พ่อฮักอีลาน้อยก็จะเดินทางไปร้อยเอ็ดนะครับพร้อมด้วย FC สองคนที่น่ารักนะครับไปให้กำลังใจน้องที่ร้อยเอ็ดสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
นั่งก่อนครับกาแฟน้ำอะไรก่อนไหม
ค่ะ
กาแฟเนาะ
ได้อย่างกินเนาะ
นั่ง
กระตำบักแตงเด้อ
ตำกับข้าวอยู่ครับแป๊บเดียว
ป้านางโซ่ฝีมือเต็มที่เลยช่วงนี้
โชว์ฝีมืออยู่
โอเคโอเค
ป้าวันไม่อยู่ป้านางโชว์ฝีมือเต็มที่เลย
มากันเด้อ
<laughs> นั่งก่อนครับนั่งก่อน
โอ้มาค่ะมาแล้วอาหารเด็กน้อยพวกนั้น บังว่า อาหารคนนี่ล่ะ
อาหารอ้วนเนี่ย ไก่ออกที่ไปจังหาก
เราเดินทางครับผมไปห้า
บักโด
นิลาน้อยไปให้กำลังใจนะครับที่ร้อยเอ็ดก็
บ่ได้เตรียมพร้อมกันจักเทื่อ
กองทัพต้องเดินด้วยทองครับ กินข้าวกินปลากินน้ำกินทานก่อน
FC ว่า ยอมใจพวกเจ้า ในคอมเมนต์นะ
บ่ไก่บ่อยากอายเจ้าของ
ไม่ต้องอาย
อันนี้ อันนี้บักกาเบิ้งอยากอายเจ้าของมาละ
อาย FC ของแท้ตัวเนี่ยอันหมู่บ้านเพิ่นมากันว่าของแท้คัก
กองแท้
มาแล้วค่ะ FC ของแท้น้องเกม กับ เศร้าใจเศร้าใจ
ที่จริงพี่ผู้ชายนี่ไม่น่าจะหมอลำนะเพราะสไตล์แบบนี้น่าจะเป็นประเภท
เดี๋ยวมีคนว่าเจ้าคือผู้ใดบ่
อะไรนะ ขีดเขียนและเทียนไขอะไรนะจะเป็นนะสไตล์แบบเพื่อชีวิตนิดๆ
เพื่อชีวิต
อันแม่
เพื่อชีวิตเลยแหละ
<laughs> เพื่อชีวิตนะ
ก็บอกแล้วมันไม่ใช่สไตล์ไง
ชีวิตอะไรแหละตะกี้
อ๋อ
แต่มาทางนี้ได้ยังไงอะ
มาทางนี้ได้ไง
มาเจอน้ององเองโอ้โหครับผม
เห็นไหม เพื่อชีวิตจะมาทางหมอลำ
นี่แหละคือชีวิต
เยอะมาก FC ก็พูดแบบนี้นะ
อือฮึ
เนี่ยชีวิตหมอลำเนาะ
ผมก็เพื่อชีวิตแต่ผมมาเจอน้องอุ๋งอิงแล้วก็คือ มาติดอีหลาได้จังได
ใช่
เพราะอาชิตาก็เพื่อชีวิตนะ
เพื่อชีวิตนั้นเขาคาราบาวเขาโอ้โห
พอเดี๋ยวมาอีกละ
<laughs> จ๋าเลยแหละ
อีหลาเฮ็ดให้เพื่อชีวิตเปลี่ยนแปลง
<laughs>
หาเงินเป็นหลังมือ
อือฮึ
อีหลีเด้
บ่คิดว่าฝัน
บ่คิดบ่ฝันเนี่ย
เข้มแห้งหมดตำบักแตง
เนี่ย
แซ่บบ่
แม่บริษัทใจจะตัวอะไร
แมนบ่
เนี่ยกำลังชิมเนี่ย
แซ่บ
กำลังชิมเนี่ย
แสบบ่แสบก็กินเด้อ แม่ครัวของแท้บ่อยู่
อันนี้สำรองครับแม่ครัวสำรอง
อย่าลืมนะขอคอมเมนต์นะคอมเมนต์ความเผ็ด
ว่าสิใส่พริกหน่อยอยู่เด้
เรื่องเผ็ดไม่ต้องพูดถึงครับผม
แบบไปนั่งเฮ็ดของ
จัดจ้าน
มา
ปานางกินเผ็ด
โอ้แซ่บเลยนะ
ผัดกะเพรากินไปน้ำไผ่ไปน้ำ
ไปไหนกัน
พอกันใจ
ไปไหนกันจ๊ะ
มา101
ที่จะบอยเมื่อวานนั่นบอก
นะ
นี่สิไป101ครับ
ไปที่101ครับ
100 กว่าโลเนาะ
แม่
100 กว่า
เกษตรวิสัย
อ๋อเกษตร
มาครับคุณละคนไปน้ำนี่ เห็นเป็นคุยโทรศัพท์เงียบเงียบเป็นบอกกับไปในบางอีสานข้าวหนึ่งเปลี่ยนเสื้อผ้าละ
พ่ออาบน้ำตั้งแต่ตี 5คิด
สิไปก็จะปะนั่งมาแล้ว งงละ
อาบน้ำก่อนนะลุงเดียวอ่ะถ้าเกิดเขาไม่มาก็ไม่เป็นไรถือว่าเราได้อาบน้ำ <laughs> โอ้พูดน่าสงสาร <laughs> นี่ถ้าเกิดไม่มารับนี่โอ้เสียใจเลย
ไหนล่ะ
กำลังจอดรถเติมน้ำมันบอก บ่าวอีสานบอกไปหับน้ำหอย
คุณทักมาวัน เอารถส่วนตัวไปได้ว่าท่านไปบ่ว่าท่านเอา เขาไปหับเอาครับมาหับกับมากับดอก
ไหนว่าจะเที่ยวกันที่แหละไป
วันนี้
พอไปส่ง
วัน 14 กุมภาพันธ์วันพิเศษมาลายอีลาลายนะคะ
วาเลนไทน์เนาะวันนี้ชาวร้อยเอ็ด happy เลยวันนี้
บ้าน
เอาอัน
หลายบ้านนะคะ
เอาบ่าวอีสานไปคอมอะไรกัน
จะจัดมาลายสักพัก
อืม
เราเตะไป
ตอนนี้ ค่ะ
ทำงาน
14 กุมภานะคะวันแห่งความรัก
เออ
อืม
แตง ทอดหมู
ครับ
ลุงเดียถามว่า ตอนแรกบ่าวอีสานบอก อยากกินทอดน้ำปลา ทอดไปทอดมาอัน ไอ้ลุงเดียชิม ลุงเดียถามว่าเธอทอดหมูอะไรคือตอบบ่ได้นะมันไปไหนไปให้มันบอกกันว่ารสชาติเป็นไงเธอชิมก่อน คือบ่กล้าตอบว่าหมูทอดแบบใดนะ
อืม
นี่จัด
มันก็เข้ากันอยู่นะกับตำแตงเนาะ
ใช่
เข้ากัน
เนี่ยรสชาติผมกินเลย
ได้ใช่ไหม
เข้าแต่ตอนนี้กินเผ็ดตอนเช้าไม่ได้นะ ต้อง save ตัวเอง
กินแต่หมูอะค่ะ
เช้าไม่ทาน
อย่าชมเยอะบ่าวอีสานเดี๋ยวป้านาง
กินตัวกินแบบนี้บ่อยๆเดี๋ยวจะกิน
เฉลิง เดี๋ยวจะเสียรสชาติ <laughs>
หมูก่อน
มีอะไรเก็บไว้ในใจนะ เข้าใจว่า <laughs> เดี๋ยวเราจะอดไม่ใช่
คิดคำใหญ่ได้อยู่เด้อ ขออนุญาตถ่ายคลิป บอโทษเห็นของแท้
เอาครับให้เขา เติมพลังกันครับผมเดี๋ยวเขาเดินทางไกลนะครับเดี๋ยวไปดูหมูอ้วนก่อนครับผมโอ้
ไป เขาไปหลายมืออุตส่าห์บ่ออกสื่อเด้อ
แบทแมนคอยนานเหลือเกินเดี๋ยวนะครับแบทแมน นะ แป๊บเดียวนะแบทแมนนะ <laughs> แบทแมน ก็ไม่ได้โวยวายหรอกครับเพียงแต่เขาเรียก FC มา FC มาจะมาน้อง FC มาใช่ไหม FC มาใช่ไหม FC เขามาเที่ยวหาพี่อุ๋งอิงใช่ไหมน้องฮะ หิวยังอ่ะน้องหิวยังอ่ะ ฮะ หิวยังอ่ะ หิวยังอ่ะงอนลุงเดียอยู่ตอนเช้าครับลุงเดียไม่ไป ลุงเดียป่าเดินไปเข้าห้องน้ำแล้วนะ แต่ ดื้อครับ ปั๊มแต่วิ่งเล่นอย่างเดียวก็เลยต้องให้ แม่ก็พาไปแทนเพราะ ดีดีโวยวายครับดีดีเขาเห็น ถึงตัวนี้ก็ไม่ยอมเข้าห้องน้ำทีนี้อยากจะเล่นกันอย่างเดียว ก็เลยต้องแยกลุงเดียก็ต้องพาไปล่างบาน ดีดี ไปเดินเล่นล่างบานไปดูปูเผาตานเผาไรนะครับผม เสร็จจับแล้วก็ กลับมาอันนี้ให้แม่ก็พาไปกับตอนเช้า ต้องแยกกัน มัดรวมกันไม่ได้ครับผม เขายิ้วเลยแล้วครับแต่ว่าเดี๋ยวกันครับไอ้ บาวิชันกับFC ที่น่ารักนะครับ FC ที่น่ารักช่องทางเขารับประทานอาหารเติมพลังนะครับเดี๋ยวเขาเดินทางไปให้กำลังใจน้องอุ๋งอิงนะครับผมที่ร้อยเอ็ด พร้อมโดยบาวิชันนะครับน่ารักครับเขาเข้ามารับบาวิชันด้วย ก็ได้นั่งกันไปเป็นหมู่นะครับ บาวิชันก็ไกลๆครับ ก็ได้ไปช่วยแรง แม่น้อยวางนิดๆน้อยๆครับผม นี่ครับ มันเป็นสิ่งดีๆครับกินข้าวกินปลานะครับผมก่อนออกเดินทางนะครับผมให้เสร็จจับเรียบร้อยครับ นี่ครับเราก็ทีมหลังบ้านอยู่กันแบบนี้แหละครับผมเป็นกันเองนะครับ ไม่ว่า FC ท่านใดมานะครับมี ใจรักนะครับคิดดีทำดีต่อน้องอุ๋งอิงนี่คือต้อนรับครับสู้เต็มที่ครับผม เป็นกันเองกับทุกคนครับ เหมือนกับน้องต้อนรับเองนะครับผม บางท่านมาแล้วไม่ได้เจอน้องไม่ต้องน้อยใจนะครับบางทีน้องเขาอ่านยุ่งอะไรนะครับผมแล้วก็เขาเหนื่อยนะครับผม น้องก็อยากจะต้อนรับทุกคนครับผม นะครับผม อย่าน้อยใจนะครับ ทีมหลังบ้านก็ต้อนรับแทนน้องทุกคนครับผม อยู่กันแบบกันเองครับผม ครับ FC สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนอย่ากดข้ามโฆษณานะครับผมกำลังใจเล็กๆน้อยๆฝากติดตามช่องลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม แป๊บเดียวนะงอนเนี่ยยังงอนอยู่ครับยังงอนอยู่น้อง เฮ้ยงอน หิวยังอ่ะไปเที่ยวดีกว่าไป <laughs> ไปไหมไปไหมไปไหม งอน <laughs> ดู ยังงอนลุงเดียอยู่กับตอนเช้า <laughs> ไม่คุยก็ไม่คุย ไปแล้วถ้างั้นไปแล้ว